สวัสดีครับ พบกับนายต้นไม้สกลนครเนี่ยนะครับ วันนี้พามาดู กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับผม ซื้อพันธุ์มาปลูกเมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะครับผม อยู่ที่ ร้านขาย พันธุ์ไม้ใกล้บ้านนะครับ วันนี้ก็ผ่านมา หกเจ็ด เดือนแล้วครับ มาดูครับ วันนี้ก็ออกลูกซะสวยเลยนะครับ ดินสภาพดินตรงนี้ครับ เป็นดินที่ดินข้างบ้านเลยนะครับ พื้นที่เล็กๆปลูกไว้ ทีแรกว่าจะปลูกไว้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้หวังผลอะไร แต่ว่า พอปลูกไปปลูกมาดูครับ ผิวของเขา ผลของเขา สวยงามมากเลยนะครับผม โอ้โหเต็มมากเลยครับ ก็ เป็นครั้งแรกครับที่ปลูกกล้วยไข่ครับผม และก็ได้ ผลที่ออกออกมาเห็นก็คือแบบนี้แหละครับผม โอ้ค่อนข้างที่จะดีใจครับ ก็เตรียมขยายผลไว้ที่สวนนะครับ อันนี้เป็นข้างบ้านครับ ข้างบ้านผมเองนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ก็คงขยายผลไปปลูกไว้ที่สวนบ้างครับ ดูครับ สุดยอดมากเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม ผลงานของนายต้นไม้เกี่ยวกับการเกษตรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ